ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พฤกษาฟาร์ม channel รถเกี่ยวข้าวนะครับ วันนี้เรามาอยู่ที่ ปิ่นทองแทรกเตอร์นะครับ ที่จังหวัดพัทลุงนะครับ อยู่ที่อำเภอเขาชัยสน เป็นตัวแทนจำหน่ายรถไถนั่งขับ ISEKI นะครับ เดี๋ยวเราพามาดูรถไถ ISEKI กันนะครับ เนี่ย เริ่มจากตัว ขวามือของผมก่อน อันนี้ จะเป็นตัว เอ็น ที ห้าสี่สอง นะครับ ตัวนี้จะเป็น เดี๋ยวนะ ต้องดูก่อน เป็นตัวเล็ก นะครับ เป็นตัวเล็กตัวนี้ สี่สดอ่าสี่สิบสองแรง สี่สิบสองแรงม้า เอ้ย ไม่ใช่ดิ ตัวนี้น่าจะเป็นตัวกลางนะครับ ตัวกลาง ขออภัยด้วยนะครับ ตัวกลาง สี่สิบสองแรงม้า นี่ฮะ มี ใบมีดดันหน้า นะครับ ใบมีดดันหน้า เนี่ยรูปโฉม นี่ฮะล้อ ปรับขยายได้นะครับ ตัวนี้ ด้วยเครื่องยนต์ที่แรงนะครับ เนี่ย เกียร์ นี่เป็นเกียร์ เกียร์เขาเรียกว่าเกียร์หลัก อันนี้เกียร์ high เต่ากระต่ายอยู่นี่นะครับ safety นะครับ safety belt นะครับไอ้นู้น ยกใบมีดดัน ยกหาง นี่เดี๋ยวให้ดูหน้าปัดนะครับ หน้าปัด เดี๋ยวเราพาไปดูคันตู้แอร์กันด้วยนะครับ เดี๋ยวนู่นฮะ เดี๋ยวเห็นอยู่ตู้แอร์นะครับ เดี๋ยวตามไปดูกันนะครับ เริ่มจากตัว สี่สอง ก่อน อยู่หน้าสุดแล้ว ห้าสี่สอง ตัวนี้ ดูคร่าวๆกันนะครับ ถ้าอยากทราบรายละเอียดที่ชัดเจนต้องโทรหาคุณวินัยฮะ ที่เบอร์ อ่าศูนย์แปดสาม สามหกห้า สี่แปดแปดห้า นะครับ ศูนย์แปดสาม สามหกห้า สี่แปดแปดห้า ที่คุณวินัยนะครับ เนี่ย แล้วก็เดี๋ยวพามาดูตัว ใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึง ตัวห้าสิบสี่นะฮะ อันนี้ตัวสี่สิบแรง สี่สิบสองแรง ตัวนี้ นะฮะคันโยกต่างๆนะครับ อันนี้เกียร์ โรตารี่ โรตารี่ฮะจะมีรอบเจ็ดร้อยห้าสิบกับห้าร้อยสี่สิบ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อกับขับเคลื่อนสองล้อ ตัวกันฟรีนะครับ มีครบครับ เบรกคันเร่ง คลัตช์ อ่าคันเร่งมือ เกียร์นี่จะเป็น shuttle นะครับ ไม่ต้อง ไม่ต้องจอดรถเดินหน้าถอยหลังไม่ต้องจอดนะครับ เนี่ย แล้วก็มาที่ตัว นี้ ตัวห้าสี่ เนี่ยโฉมตรงนี้ ก็เหมือนเหมือนกันนะฮะกับตัว อ่า สี่สองนะครับนี่ตัวห้าสี่ แต่โฉมด้านข้างตรงนี้นะครับตรงนี้ ตรงนี้จะดูดีกว่านะครับด้านข้าง นี่ฮะยกใบมีดจะมาใช้ตัวนี้ฮะ สามารถเสริมได้ฮะมีหนึ่งสองสามสามตัวเสริมได้ นะครับ วันนี้ อ่าคนแนะนำไม่อยู่ น้องที ไม่อยู่นะครับ ก็เลยต้องรีวิวเองรีวิวเองไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะฮะเรื่องรถไถ นะครับนี่อันนี้หางยกหาง นะครับ แน่นเปี้ยเลยครับนี่ฮะ ตรงไหนที่เป็นจุดด้อยอยู่ตอนนี้ก็แก้ปัญหาให้ครบแล้วฮะ นี่นะหางต่อได้นะครับตัวนี้ ตัวนี้ต่อออกมาอีก ถ้าเป็นตัวนี้ก็จะเป็นตัวประชิดอยู่ ดึงดึงได้นะครับดึงออกมาได้ ดึงออกมาได้แล้วแต่ปรับระดับครับ ใช่ไหมเดี๋ยวดูก่อน มันปรับระดับได้ไหมไม่รู้ <laughs> ผมก็ไม่ค่อยคุ้นแต่ก็ให้ดูคร่าวๆได้ครับให้ดูคร่าวๆได้ สำหรับคนที่สนใจรถไถนั่งขับ ISEKI นะครับมีหลายรุ่นให้เลือกครับ อันนี้ก็จอดโชว์กันเตรียมส่งลูกค้าแล้วฮะมีชื่ออยู่ เนี่ย อันนี้รถวันที่เข้ามา เนี่ย อันนี้ตัวห้าสี่ห้าสี่ หรือว่าจะเป็นเมสซี่ครับเมสซี่ก็ขายครับที่นี่ครับติดต่อที่คุณวินัยเลยนะครับศูนย์ แปด สาม สาม หก ห้า สี่ แปด แปด ห้านะครับ จะเป็นมือสองหรือว่ารถใหม่นะฮะ เนี่ยเดี๋ยวไปดูเมสซี่กันก่อน เมสซี่นะครับสี่เจ็ดศูนย์แปด ตัวนี้ อ่ามันจะอยู่ที่ แปดสิบแรงม้าฮะตัวนี้ ตัวใหญ่เลยฮะตัวใหญ่ถ่วงถ่วงล้อ นะครับ แล้วก็นี่ฮะ ด้วยดอกล้อที่หนาด้วย เนี่ยโฉมหน้าเมสซี่ ลูกถ่วง นี่ฮะระบบไฮดรอลิกข้างหน้า ดูเครื่องยนต์ ท่ออยู่ตรงนี้ครับ เดี๋ยวไปดูแผงหน้าปัดนี่ขึ้นทางนี้ได้เลยนะครับ แผงหน้าปัดนะครับ ไม่มีกุญแจนะครับว่าจะเปิดให้ดู ไฟฉุกเฉินคันเร่ง นี่ฮะพวงมาลัย นี่ระบบเกียร์อะไรต่างๆอยู่ตรงนี้นะฮะ ใช้สวิตช์ไฟฟ้าหมดเลยครับ ตรงนี้สองสามตัว นะครับ เนี่ย ไปดูด้านหลังกัน เนี่ย ใหญ่โต เนี่ยนี่น้ำมัน ให้ดูน้ำมัน ในห้องเกียร์ น้ำมันไฮดรอลิกในระบบนะครับ เนี่ย ระบบ safety ของเขา เนี่ยเดี๋ยวไปดู นี่ฮะ ผมก็ให้ดูตามที่พอจะรู้ฮะ เพราะว่าเรื่องของรถไถผมไม่ค่อยรู้เท่าไหร่วันนี้น้องเขาไม่อยู่ ที่จริงก็จะให้น้องเขารีวิวให้ดู คร่าวๆฮะจะเปิดหัวกระโปรงให้ดูเครื่องก็ไม่กล้านะครับเปิดไม่เป็น <laughs> ให้ดูตรงเนี้ยแบบเนี้ยคร่าวๆอ่ะได้ครับ นี่ครับ นี่ก็จะเป็นแบบ โรตารี่ ใส่โรตารี่แล้วก็จานสามฮะสำหรับตัวใหญ่ตัวเก้าห้า เดี๋ยวไปดูตู้แอร์กันนะครับ สักครู่เดี๋ยวดูตัวนี้ก่อน ตัวสี่สิบ เนี่ย ห้าสี่ศูนย์เล็กลงมาอีกนิดนึง สำหรับคนที่ใช้แล้วอ่ะก็จะรู้ครับตอนนี้มี เอ่อตั้งแต่ผมลงลงใน YouTube ไปอ่ะมีแต่คนถามหาซื้ออ่ามือสองตอนเนี้ยเพราะว่าจะซื้อใหม่ก็กำลังทรัพย์ไม่พออยากจะซื้อมือสองก่อนก็อยากเอาไปทำทุนก่อนแล้วก็เดี๋ยวบอกว่าค่อยซื้อตัวใหม่เลย อ่าเอามือสองมาใช้ก่อนเป็นเป็นเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะ แต่มือสองก็หายากครับหายากหายาก ก็จะมีลูกค้าที่เทิร์นเอารถเก่ามาแล้วก็เอาตัวใหม่ไปก็จะประมาณเนี้ยก็จะมีอยู่ก็แต่มันก็เรื่อยๆครับมันไม่ได้มีเยอะ นะฮะเพราะว่ารถใช้ดีลูกค้าไม่ค่อยคืนครับ อันนี้ตู้แอร์ก็เข้าไม่ได้ <laughs> เข้าไม่ได้ซะแล้ว ล็อกล็อกอยู่ล็อกอยู่ เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นล็อกไหม นี่เป็นตัวเก้าห้าฮะ นั่งสบายครับฟิล์มยังไม่ติดยังไม่แต่งนะฮะ ติดฟิล์มยังติดฟิล์มบางมานะครับ เปิดดูก่อนอ่าเปิดได้ครับ เนี่ย จะมีประตู มีโช้คให้ให้ ขึ้นไปดูข้างใน เดี๋ยวผมพามานั่งดูเลยครับ ผมมานั่งได้ เนี่ยด้านข้าง สองอะไรบ้างไม่รู้ ระบบก็เยอะครับ เนี่ยอันนี้เกียร์ อะไรสักอย่างนี่แหละมีหนึ่งสองสามสี่ห้าด้วย อันนี้ยกหาง ที่ใส่แก้วน้ำ เนี่ย กระจกหลังก็เปิดได้ครับเปิดได้ เปิดได้ครับนี่แอร์ มีเครื่องเสียงลำโพง ระบบ ข้างบนครับ แล้วก็อันนี้อากาศถ่ายเทแอร์แอร์ปรับตรงนี้ครับ แล้วก็มีมอนิเตอร์ให้ ตรงนี้เป็นมอนิเตอร์ แล้วก็นี่ฮะหน้าหน้าปัด หน้าจอ นี่ฮะ นั่งสบายมากครับ สนใจนะครับก็ติดต่อที่คุณวินัยก็แล้วกันนะฮะที่ศูนย์ แปด สาม สาม หก ห้า สี่ แปด แปด ห้านะครับหรือว่าโทรมาที่ศูนย์บริการนะครับศูนย์บริการที่นี่ฮะ ศูนย์ เจ็ด สี่ หก สี่ หนึ่ง ห้า เจ็ด เจ็ดนะครับศูนย์ เจ็ด สี่ หก สี่ หนึ่ง ห้า เจ็ด เจ็ด ปิ่นทองแทรกเตอร์นะครับติดต่อได้ครับทั่วประเทศครับ เดี๋ยวเราพาลงไปร้อนข้างในไม่ได้ติดแอร์ ปิดประตูฮะในการปิด นิ่มมากครับ เนี่ย ปิดอยู่แล้วแป๊บเดียวนิดเดียว เนี่ยจะเป็นตัวใหญ่ตัวเก้า เก้าเจ็ด ที เก้าเจ็ด เรื่องขุมพลังไม่ต้องห่วงครับตัวนี้ จานสาม เนี่ย มี พี ที โอ มีระบบไฮดรอลิกพ่วง เยอะแยะครับ เนี่ยหนึ่งสอง พ่วงได้หมดเลยครับ มีไฟดีระบบอะไรต่างๆฮะ นี่ฮะ นี่ก็คือตัวใหญ่สุด นะครับของ อ่า ISEKI นะครับนี่เดี๋ยวการเชื่อมการออกอะไรต่างๆก็ไอดูไปคร่าวๆครับ ผมก็ขายไม่ค่อยเก่งรถไถ เนี่ย โอเคครับแล้วก็ คงจะ ลากันไปก่อนนะครับ อย่าลืมนะครับสนใจรถไถนานั่งขับ ISEKI นะครับติดต่อที่คุณวินัยปิ่นทองพันธ์นะครับที่ศูนย์ แปด สาม อ่า สาม หก ห้า สี่ แปด แปด ห้า ศูนย์ แปด สาม สาม หก ห้า สี่ แปด แปด ห้า นะครับ อ่าหรือว่าศูนย์ เจ็ด สี่ หก สี่ หนึ่ง ห้า เจ็ด เจ็ด ศูนย์ เจ็ด สี่ หก สี่ หนึ่ง ห้า เจ็ด เจ็ด คุณวินัยปิ่นทองพันธ์นะครับ ก็พฤกษาฟาร์มก็คงจะลากันแค่นี้นะครับก็ สำหรับรถไถนานั่งขับ ISEKI ก็ขอบคุณนะครับคุณวินัยปิ่นทองพันธ์ที่สนับสนุนนะครับ นี่ฮะโชว์รูมใหม่นะครับตอนนี้เราเปิดโชว์กันนะครับอยู่ที่อำเภอเขาชัยสนจังหวัดพัทลุงนะครับ เราตอนนี้เรามีหน้าร้านโชว์เป็น เป็น ที่แน่นอนแล้วนะครับ เนี่ย เพราะทุกอย่างมันต้องใช้เวลาต้องใช้อะไรฮะเพราะว่ารถไถตัวนี้ก็นำเข้าจากญี่ปุ่นนะครับเป็นของนำเข้ามาเป็นรถนำเข้ามา รับรองว่าใช้ทนใช้นานนะครับ นี่ครับ ฝากไว้ด้วยสำหรับรถไถนานั่งขับ ISEKI ก็คงลากันไปก่อนครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยฮะพฤกษาฟาร์ม channel รถเกี่ยวข้าวสำหรับคลิปนี้ก็คงลาไปก่อนครับสวัสดีครับ